ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ใน map อ่า stereotypical obby นะครับเป็นแบบ obby ที่เอ่อเห็นคนเล่นเยอะเลยนะครับ มันแบบผีด้วยนะครับมันแบบ obby เป็นแบบผีได้ยังไงนะครับ เอ่อ ตอนนี้เราไป คือผมไม่ได้ผมไปเรียน ผมไปสอบ ผมไม่ได้ลงคลิปนานมาก เพราะผมมีสอบนะครับ อันนี้ผมก็ปิดเทอมแล้วนะ เย้ ไปเล่นกันเลย ไปเล่นกันสวัสดียินดีต้อนรับสู่ obby ของเรา ไปที่ เส้นชัย ง่ายใช่ไหม อยู่ เดินเอ่อห้ามตก ไม่งั้นคุณจะเจ็บ เอ่อ งั้นคุณนั่นคือ อะไรวะ นั่นคือคำแนะนำของฉัน มีความสุขก็เลย แต่คุณรู้ทำไมคุณอยู่ที่นี่อะไรเนี่ยทำไมจอแดง stop คุณรู้ คุณสร้างอะไร คุณรู้ อะไรวะคอเอเควนอะไรควีนอะไรเนี่ย คุณรู้สิ่งที่คุณต้องทำ โอเค มันเริ่มหลอน มันคือ obby ผีนะครับ อ่านอ่านอ่าน ต้องอ่าน obby obby เริ่มตรงนี้ ต้องหาคำแนะนำจากเขา คำแนะนำทำไมโคตรง่ายเลย ไม่ เราต้องอ่าน อะไรวะ เคยครับด่านแรกง่ายๆนะเป็นด่าน obby ธรรมดานะมันจะผีอ่ะ มันจะผีเรื่อยๆ จะผีเรื่อยๆนะผมเคยเห็นนะ มันจะแบบน่ากลัวขึ้นนะครับ กลัวนี่ก็บันไดธรรมดา ง่ายๆครับ ตอนนี้ครับผม ถึงด่านต่อไปแล้วนะครับ โอเคด่านต่อไป โอเคเยี่ยมมากคุณ คุณเป็น neutral เอ่อ ก็เขาจะไม่ช่วยแล้วนะครับ ให้เราไปถึงจุดเส้นชัย ไปเรื่อยๆ ไปยาวๆ ไม่ได้ง่าย มันจะยากขึ้นไง มันก็แค่ยากขึ้นใช่ไหม น่าจะแบบ มีวิ่งตามหลังมา <laughs> พูดหนีหันกลับมาดูเลย โอเค หัวมันจะมีแบบ อะไรวิ่งตาม ผมยังไม่ตาย ผมเล่นมาผมมันง่าย แต่ว่ามันหลอนมันน่ากลัว ฮะ ก็ speedrun speedrun ใกล้ถึงด่านต่อไปแล้วเนี่ยมันง่ายมาก ใกล้ถึง stage ต่อไป ไม่ดิเท่าไหร่วะ คือ ความยาก มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเว้ยแบบ obby ที่แบบ เล่นไปแล้วมันจะยากขึ้นอ่ะ เอ่อโอเคจุดๆมันก็เป็นตอนกลางคืนโอเคเอ่อ มันไม่ใช่ตอนกลางคืนแต่เอ่อมันมืด โอ้ holy shit ผมผมผมนะผมผมผมอ่า อันนี้ก็ ผมเก่งเชี่ยวชาญชำนาญ obby นะครับ มันเริ่มมืดแล้ว มันมืดลงเรื่อยๆทุกคน รู้สึกว่ามันเริ่มมีอะไรตามมาแล้ว โอเคต้องรีบไปครับ โอ้ no เปิดเสียงคนหนึ่งเราต้องเปิดเสียง เปิดน้อยๆ เปิดน้อยๆ เสียงเพลงโคตรน่ากลัว <laughs> ปิดไปเลย โอเคด่านต่อไปแล้วนะครับ เรามีอะไรแน่น่ะโอ้ What What the hell พระจันทร์ฮัลโหล เอ่อ มันตัวดำ น่ากลัว เอ่อโอ้ตัวหัวสั่นโอ้โอ้โอเค ติดบั๊กแล้ว เฮ้ย อะไร เฮ้ย ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่แล้วโอ้ ผีหลอกวิญญาณร้อนมาเลย อึ๊บ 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 เอื้อ อะไร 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 เดี๋ยวนะเดินได้ What the hell ผมควรไปไหม อืม ไปไปก็ได้ Generating fear <laughs> เอ่อ ผมค้างอยู่ในหน้า มาเร็ว อะไรวะเนี่ยทำไมมันมองแบบคนที่หนึ่งไงรู้ เออเฮ้ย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  สวัสดีครับ เปิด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 ไม่ได้อ๋ออ๋ออ๋อทางเปลี่ยน เปิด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  เปิด เปิดทั้งหมด เปิดสิ เชื่อไหมมันต้องเป็นทางตรงกลางเว้ย อ่ะ เอา กลับมาเป็นห้องเดิมแล้ว แจกันดอกไม้แตก เฮ้ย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  ไม่ใช่เร็วไม่ใช่เร็ว อะไรวะ อะไร Don't look away Don't look away Don't look away look อะไรเฮ้ย โคตรมืดเลย เฮ้ย ตรงไป ประตู ประตู มา อ่าฮ่าฮ่า เกม อะไร ผมโคตรกลัวเลยตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหล นี่คือความผิดของฉันอะไรวะ อะไรคิดอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไป เออเออ ผมโคตรกลัวเลยตอนเนี้ย What the fuck Hello ฉันขอโทษ โอเคหายไปแล้ว น่ากลัวกว่าเดิมไม่มีอีก Oh hell no man ตอนนี้มันอะไรวะ เออ มันรู้เวลาเราได้ไง โอเค เป็นวันใหม่เนี่ย คุณรู้สึกยังไงในประเทศไทย รู้สึกร้อน เออเออมันรู้ที่อยู่เราเหรอ เออ Stop stop please ไปทางไหน เอ้ย ฮัลโหลหยุด หยุด ไม่ Ghost of the Past What the heck กลับมาที่ออบบี้ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ไป ก้าวผ่านความกลัว โอเค checkpoint ผมโคตรกลัวเลยเอ่ม <laughs> ตายปะเอ่ม กูชักกระตุกชักกระตุกใหญ่เลย ตายเว้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะ เออ อึ๊บ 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 เอ๊ะเออเออ ไปเลย ผมไม่อยากไปแล้วอะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรไม่รู้อะ โคตรกลัวเลยอะ มีทางอีกแล้ว What the hell dude ผมเอาว่าผมไม่ไปเดี๋ยวาครับ เดี๋ยวค่อย เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อืม โอ้โหชักกระตุกชักกระตุก เออโอเค ดู ผมไม่กล้า ผมต้องเล่นหลายๆคนน่ะ เอ่อ เอ่อ ไปกันไปเลยเลยเลยไปเลยไป ไปไม่ต้องมอง โอเค อ่าชักกระตุกชักกระตุก สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกัน อี พี หน้านะครับ แล้วก็ หวังว่าเกมมันคงจะเซฟให้นะ บ๊ายบาย